อาจารย์ออสรายงานว่าศาลตัดสินนะฮะหรือว่ามีคำพิพากษาเลยนะครับจำคุกทนายเดชา1 ปี อ๋อแต่รอลงอาญานะครับ ไม่ได้ติดคุกจริงนะฮะ คุกทนายเดชา1 ปีรอลงอาญาปรับ 60,000 บาท ฐานหมิ่นประมาทอาจารย์ออส เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ ใส่กุญแจมือเลยนะฮะแล้วก็ควบคุมตัวไปที่ใต้ถุนศาล เพื่อรอจ่ายค่าปรับ อันนี้เอารายงานจากฝั่งของโจทก์นะ คือข่าวแบบนี้มันต้องฟังทั้งสองฝั่งหมายถึงว่า อาจารย์ออสแกอยู่ในศาลเนี่ย แกเห็นหมดอ่ะ แกเห็นหมดเลย ว่าเกิดอะไรขึ้น พอศาลตัดสินจำคุก1 ปี รอลงอาญาปรับ 60,000 บาท เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คุมตัวทนายเดชาไปที่ใต้ถุนศาลเลยนะครับเพื่อจ่ายค่าปรับ นะโดยบอกว่าจำเลยก็คือนายเดชา มีความผิดตามฟ้อง หมิ่นประมาท ตามประมวลกฎหมายอาญาในมาตรา326 328ใส่ความแล้วก็หมิ่นประมาทโดยการโฆษณา อาจารย์ออสบอกว่าส่วนรายละเอียดนั้นก็จะทำการแจ้ง ให้ได้รับทราบกันต่อไปนะ
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
พอสังเขปใช้คำนี้แล้วกัน นะครับเพราะว่า คดีเนี่ยมันเป็นการต่อสู้กันหลายกรรมหลายวาระนะครับ ระหว่างทนายเดชากับอาจารย์ออสวีรชัยพุทธวงศ์นะอาจารย์ออส ก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันนะมีความขัดแย้งกันในเรื่องของการหมิ่นประมาท โดยการโฆษณา นะก็โอ้โหฟ้องกันผมว่าน่าจะหลายคดี นะครับสำหรับอาจารย์ออสกับทนายเดชา ล่าสุดเนี่ยนะอาจารย์ออสแกโพสต์อย่างมีความสุขอ่ะแกบอกว่าแกมีความสุขที่สุดในชีวิต ก็แสดงว่าอาจารย์ออสชนะ เนี่ย อาจารย์ออสแกโพสต์นะครับ เห็นไหมเลข5เนี่ยนะ อาจารย์ออสบอกว่า5 5 5 5 5 5หัวเราะอย่างไม่มีเหตุผล แพ้ราบคาบและยังเหลืออีกตั้งหลายคดีนะครับ แพ้ราบคาบแล้วยังเหลืออีกตั้งหลายคดี โอ้โหหัวเราะแบบไม่มีเหตุผลนะแสดงว่าแกสะใจมาก คือมันเหมือนคนชนะ นะ มันเหมือนคนชนะแต่ไม่รู้ว่าจะสู้กัน จบแต่เพียงเท่านี้หรือเปล่า หรือว่าจะไปต่อ อันนี้รอดูนะอาจารย์ออสแกหัวเราะแล้วนะครับ นอกจากนั้นอาจารย์ออสก็บอกว่าคุกกรูคุกกรู ไม่ใช่จุกกรูนะ คุกกรู คุกกรู <laughs> โอ้ยอมแกว่าคุกกรูของแท้ คุกกรูของแท้ นะฮะ ทีนี้อาจารย์ออสแกรายงานตั้งแต่สักประมาณ 9 นาฬิกา ตั้งแต่ช่วงเช้าตู่เลยศาลนัดแต่เช้าเลยนะครับ ในคดีที่ 2687/2566 บัลลังก์ที่ 711 นะเผื่อใครจะเอาไปตีเลข ผู้รับมอบฉันทะโจทก์ก็คืออาจารย์ออส จำเลยก็คือทนายเดชา แล้วก็ทนายของจำเลย มาศาลครบ นะ มาศาลครบเห็นบอกว่าทนายเดชาก็มากับผองเผือก มากับพรรคพวกอันนี้อาจารย์ออสแกรายงานว่าแบบนั้น แต่ผมก็ยังไม่ทราบนะว่าแกเดินทางไปกับใครบ้าง เพราะว่าคดีมันเยอะไอเราก็ไม่ได้ติดตามข้อมูลข่าวสาร นั้นขนาดนั้น ผมเองก็มีโอกาสได้คุยกับทนายเดชาเฉพาะที่เห็นในข่าวอะไรครับนะโฟนอินข่าวสารเหตุการณ์บ้านเมืองต่างๆอย่างล่าสุดเนี่ยมันก็มีคดีของอะไร คดีของคุณแตงโมใช่ไหมนะ แกก็เป็นทนายความให้กับแม่ของแตงโมล่าสุดเนี่ยมีคดีของคุณสแตมอีกไง ตอนแรกเนี่ยแกจะเป็นทนายความให้กับคู่กรณีของคุณสแตมนะ อาจารย์ออสรายงานว่าศาลตัดสินนะฮะหรือว่ามีคำพิพากษาเลยนะครับ จำคุกทนายเดชา1 ปี อ๋อแต่รอลงอาญานะครับ ไม่ได้ติดคุกจริงนะ คุกทนายเดชา1 ปีรอลงอาญาปรับ 60,000 บาท ฐานหมิ่นประมาทอาจารย์ออส เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ ใส่กุญแจมือเลยนะฮะแล้วก็ควบคุมตัวไปที่ใต้ถุนศาล เพื่อรอจ่ายค่าปรับ อันนี้เอารายงานจากฝั่งของโจทก์นะ คือข่าวแบบนี้มันต้องฟังทั้งสองฝั่งหมายถึงว่า อาจารย์ออสแกอยู่ในศาลเนี่ย แกเห็นหมดอ่ะ แกเห็นหมดเลย ว่าเกิดอะไรขึ้น พอศาลตัดสินจำคุก1 ปี รอลงอาญาปรับ 60,000 บาท เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คุมตัวทนายเดชาไปที่ใต้ถุนศาลเลยนะครับเพื่อจ่ายค่าปรับ นะโดยบอกว่าจำเลยก็คือนายเดชา มีความผิดตามฟ้อง หมิ่นประมาท ตามประมวลกฎหมายอาญาในมาตรา 326 328 ใส่ความแล้วก็หมิ่นประมาทโดยการโฆษณา อาจารย์ออสบอกว่าส่วนรายละเอียดนั้นก็จะทำการแจ้ง ให้ได้รับทราบกันต่อไปนะครับที่มาที่ไปมันเป็นคดีอะไรเนี่ยนะเดี๋ยวเราคงจะได้ไปตรวจสอบกันดูนะครับ อาจารย์ออสบอกว่ามีความสุขใช้คำนี้นะ มีความสุขที่สุดในชีวิต นะครับ นะ ไปโดนอีท่าไหนเนี่ย <laughs> คือปกติทนายนี่คือเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนนะครับว่าคนเป็นทนายเนี่ย เขาไม่เหมือนกับพวกเรา ไม่เหมือนกับชาวบ้านชาวช่องทั่วไปเพราะว่าคนเป็นทนายเนี่ยเขาจะมีความรู้ไง ทางด้านข้อกฎหมายใช่ไหม ยิ่งอาจารย์เดชาเนี่ยแกเป็นอาจารย์ด้วย แล้วก็เป็นคนที่มี ประสบการณ์สูงอะนะ เวลาแกจะไลฟ์สดเวลาแกจะพูดจา ถึงใครอะไรยังไงเนี่ยนะฮะแกก็น่าจะมี สติสัมปชัญญะ มีการเลือกใช้คำพูดแล้วก็การสื่อสารที่ละเมียดละไม เห็นไหมฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะแสนเท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง นะ มีคุณผู้ชมบอกว่าเกี่ยวกับกินไวน์หรือเปล่าไม่น่าเกี่ยวหรือเกี่ยวนี่ผมก็ไม่รู้นะ คือตรงกับสุภาษิตไทยเลยนะ แสนเท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง นะครับเพราะนี่ขนาดเป็นถึงอาจารย์นะ เป็นถึงนักกฎหมายมาหลายสิบปีนะครับ โดยส่วนตัวก็หวังใจนะครับว่าอาจารย์ออสกับทนายเดชา เมื่อศาลเขาได้ตัดสินแล้วหลังจากนี้จะได้ปรับความเข้าใจกัน นะ เนื่องจากอะไรรู้ไหมฮะ อาจารย์ออสเองก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องโอ้โหความรู้นักวิชาการแกเยอะ นะก็เป็นประโยชน์ต่อบรรดานักข่าวแบบผมเนี่ย นะจะได้เอาความรู้เอาข้อมูลเนี่ยมาบอกกล่าวให้กับประชาชนได้รับทราบ ทนายเดชาก็เหมือนกันเป็นนักกฎหมายเป็นอาจารย์ มีความรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอเราก็หวังใจว่าทั้งคู่เนี่ยนะจะปรับความเข้าใจกัน นะครับหลังจากนี้นะ จะได้ไม่ต้องชิงชังอาฆาตพยาบาทต่อกัน เพราะทั้งคู่ถือว่าเป็น บุคคลสำคัญนะของสังคมนะ บุคคลสำคัญของสังคมไม่น่าจะมาทะเลาะกันนะ น่าจะใช้เวลาแล้วก็ความรู้ ที่มีประโยชน์ มาช่วยเหลือสังคมนะ อะไรที่เหน็บกันอะไรที่แซะกันอะไรที่ ล้ำเส้นกันไปเนี่ยนะครับก็น่าจะเบาๆกันหน่อย นะแต่ผมก็ไม่กล้าไปสอนนะครับเพราะว่าทั้งคู่เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เพียงแต่ว่าในฐานะที่เป็นเด็กกว่าในฐานะที่เป็นเด็กกว่าเยอะเลยอะนะครับก็อยากให้ทั้งคู่เนี่ย ซึ่งถือว่าเป็นคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในแต่ละสาขาของตนเองนะครับ ได้ใช้ประโยชน์ต่อสังคมนะ เรียบร้อยครับอาจารย์พี่เด <laughs>